เปิดค่ารักษาอ๊อฟพงษ์พัฒน์หลังรักษาอาการป่วยมานานกว่า 5 ปี หลายคนคงจำกันได้สำหรับกรณีข่าวของผู้กำกับฝีมือดีอย่างอ๊อฟพงษ์พัฒน์วชิรบรรจง ป่วยเส้นเลือดในสมองตีบซึ่งถือว่าอาการหนักพอสมควรรักษามานานกว่า 5 ปีแล้ว โดยมีทางด้านภรรยาแดง ธัญญาโสพลและลูกสาวน้องบีบีเอกนรีวชิรบรรจงคอยดูแลมาตลอดอย่างดีล่าสุดทางด้านอ๊อฟพงษ์พัฒน์เปิดใจถึงอาการป่วยในรายการคุยแซบโชว์เป็นครั้งแรก โดยทางด้านอ๊อฟ พงษ์พัฒน์ได้กล่าวว่าทุกวันนี้อาการก็ดีขึ้นแต่ไม่100%พูดยังไม่ชัดเดินพอได้ โอกาสในการหายขาดขึ้นอยู่กับอาการของแต่ละคน บางคนก็หายขาดเลย บางคนก็มีอาการที่เห็นภายนอก อาการป่วยก็มีผลกระทบกับความทรงจำ ตอนแรกๆที่เป็นคนที่สวดมนต์ทุกวันบทสวดทุกอันลืมหมดเลย พี่แดงต้องเขียนติดไว้ที่ข้างฝาแล้วพี่ก็นอนอ่าน แล้วมันกลับมาไหม กลับมาทุกวันนี้ก็สวดได้แล้วก็มีอาการที่ประหลาดอยู่อย่างคือเวลาขับรถคอยจะระแวงไปบอกทางเขา แต่บอกผิดเป็นช่วงแรกๆตอนนี้ดีขึ้นแล้ว ตลอดเวลาการรักษามีท้อบ้าง แต่ความโชคดีของพี่คือการที่เราเข้าสู่ธรรมะ หรือว่าธรรมชาติมันดึงกลับมาได้เร็ว ไม่ท้อพี่ป่วยพอเดินไม้เท้าได้พี่ออกแล้ว ไม่สนใจ พี่ไปงานรับรางวัลตั้งแต่ยังพูดไม่รู้เรื่องเลย ส่วนเรื่องค่ารักษาอ๊อฟพงษ์พัฒน์กล่าวว่าหลักล้านแน่นอน เฉพาะตอนออกจากโรงพยาบาลก็กว่าแล้ว